วันนี้นะคะถ้าคุณรู้ว่ากลุ่มลูกค้าคุณคือใครนะคะ จะทำให้คุณทำการตลาดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ คุณจะสามารถ create content นะคะ คุณจะสามารถยิงโฆษณาไปหาผู้คนเหล่านั้นได้อย่างตรงประเด็นสุดๆ เพราะว่าคุณรู้ไหมคะ ใน Facebook Ad ค่ะ สามารถที่จะเลือกความสนใจของลูกค้าได้แบบละเอียดยิบเลยค่ะ ถ้าคุณนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ เป็นตัวแทนหรือทำธุรกิจคุณต้องเรียนรู้วิชานี้นะคะ วิชาหนึ่งก็คือวิชา Facebook Advertising นะคะ การยิงโฆษณาให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ตรงใจลูกค้า นอกจากการยิงโฆษณาให้ตรงกลุ่มเป้าหมายแล้วที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันนั่นก็คือคอนเทนต์ที่คุณจะสื่อไปถึงกลุ่มเป้าหมายนั้นค่ะ ตอนนี้นะคะคอนเทนต์ที่คุณจะสื่อไปถึงกลุ่มเป้าหมายนั้นต้องเป็นในรูปแบบวิดีโอนะคะ แล้วคอนเทนต์เหล่านั้นจะให้ข้อมูลอะไรที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายนั่นคือสิ่งที่คุณต้องคิดนะคะ เพราะวันนี้เหมือนคุณมีเซลแมนค่ะ แล้วเซลแมนคนนี้จะแต่งตัวอย่างไรจะพูดอย่างไรกับลูกค้าของคุณ ที่คุณจะใช้เครื่องมือ Facebook ส่งเซลแมนของคุณไปพูดอยู่หน้าจอลูกค้าของคุณนะคะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าคุณ create content ได้ตรงใจกลุ่มเป้าหมาย คุณใช้เครื่องมือ Facebook ในการที่จะนำส่งสารนี้ไปหากลุ่มเป้าหมายที่ใช่ของคุณ กลุ่มเป้าหมายที่ใช่เข้ามาสนใจ และจะเปลี่ยนจากคนที่สนใจกลายเป็นลูกค้าของคุณได้ กระบวนการสั้นๆเหล่านี้นะคะ มันเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่คุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนให้เก่งมากๆเลยค่ะ การตลาดในยุคดิจิทัลนะคะ หรือยุคออนไลน์ตอนนี้บอกเลยค่ะว่ามันอยู่กันที่การ create นะคะ แล้วก็การที่เข้าใจและเข้าถึงกลุ่มลูกค้าของคุณให้มากพอค่ะ เขาเรียกว่าการตลาดแบบเจาะใจให้ถึงลูกค้านะคะ อย่าลืมนะคะว่าวันนี้คุณสามารถที่จะขึ้นไปอยู่บนหน้าจอของลูกค้าได้แบบง่ายๆค่ะ ถ้าคุณได้อยู่บนหน้าจอเขาแล้ว คุณอย่าพลาดนะคะ ที่จะทำให้คอนเทนต์นั้นเป็นคอนเทนต์ที่เขาสนใจเข้ามาดูเพจคุณต่อ แล้วก็เปลี่ยนจากคนที่สนใจเป็นลูกค้าของคุณค่ะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์โปรดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจโค้ชจอยรินไว้ด้วยนะคะ นักขายสายออนไลน์ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ